สวัสดีครับผมโปรบูล TM Smart วันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆในการเชื่อมสแตนเลสหลังจากที่ช่างเชื่อมเชื่อมสแตนเลสไปแล้วสแตนเลสมันจะออกดำ ออกรอยไหม้อะไรอย่างนี้นะฮะคือเราจะแนะนำน้ำยาล้างลบรอยเชื่อมของ Thermatech หลังจากที่เราเอาน้ำยาเช็ดแนวเชื่อมแล้วเราสามารถเช็ดออกหรือว่าล้างด้วยน้ำออกได้เลยครับแนวเชื่อมก็จะขาวขึ้นทันทีเดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดูนะฮะ ใช้พอประมาณ แล้วเราก็ใช้แปรง จุ่มน้ำยา เราก็จะทาที่เนื้อสแตนเลสนะ เห็นไหมเห็นไหม รู้ว่าจะเอาไปล้างก็ได้นะ เช็คก่อนนะ ยอด อันนี้เราจะ มา ล้างอีกอันหนึ่งก่อนที่เราจะล้างด้วยน้ำยามันก็จะดำรอยไหม้เราก็น้ำยาทา แล้วก็เช็ดออก เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ผมสาธิต วิธีการล้างแนวเชื่อมให้ดูด้วยน้ำยา อเนกประสงค์ตัวนี้ คือถ้าเราใช้แปรงทองเหลืองขัดหรือว่าหินเจียเจียมันก็จะทำให้แนวเชื่อมเราเป็นรอยตอนนี้เราใช้น้ำยาแล้วเช็ดออกนี่สมรรถภาพของแนวเชื่อม ดีเยี่ยมถ้าใครสนใจนะครับน้ำยาลบรอยเชื่อมตัวนี้นะ สั่งซื้อได้นะฮะที่ด้านล่างนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ